เรื่องของการเลือกตั้งนะครับบาดนี้ดีใจดีใจพี่น้องเฮาสิได้เลือกตั้งไม่แล้วครับ คณะรัฐมนตรีเพิ่นได้อนุมัติเงิน ห้าหมื่น ห้าพัน เก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ให้กับกกต.ครับ ไปเตรียมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ล่าสุดนี่ครับนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่นได้ออกมาบอกนะครับว่าคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการให้สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง อนุมัติเงินงบประมาณ ไปประมาณ ห้าพันเก้าร้อย สี่สิบห้า ล้าน หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งพัน บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการควบคุม และการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทน ผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไปเป็นไปตามระเบียบและก็มีประสิทธิภาพแบ่งเป็นเงินค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้นะครับก็คือหนึ่ง อนุมัติเงินมาแล้วนี่ ห้าพัน กว่าล้าน ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทจะแบ่งเงินไปให้ทางกกต.ได้ใส่จ่ายดังต่อไปนี้นะครับก็คือ เป็นรายการค่าใช้จ่ายในการควบคุมและการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บ่ว่าสิเป็นภารกิจในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภารกิจเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรด้านวิทยากร ด้านเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ทุกระดับ รวมทั้งภารกิจการ เลือกตั้งกรณีคณะกรรมการเลือกตั้งสร้างให้มีการ ลงคะแนน สร้างให้มีการเลือกตั้งใหม่แทนตำแหน่งที่ว่าง นี่นะครับภารกิจแรกประมาณ อ่า พันหนึ่งร้อยสี่ล้านบาท รายการที่สองครับเป็นรายการค่าใช้จ่ายในการควบคุมและการจัดการเลือกตั้งสส เอิ่นง่ายๆเนาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่ล่ะโดยดำเนินการ ให้กับหน่วยงานสนับสนุนทั้งภาครัฐทั้งภาครัฐรัฐวิสาหกิจมีอยู่สิบหน่วยงานประมาณ อ่า แปดร้อยสี่สิบ ล้านกว่าบาท ก็มีภารกิจสนับสนุนควบคุมการจัดการเลือกตั้ง ผู้แทนราษฎรนอกราชอาณาจักรอันนี้มอบให้กับกระทรวงการต่างประเทศ ภารกิจการรักษาความสงบเรียบร้อยให้อันนี้ไปมีงบประมาณให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติภารกิจสนับสนุนรณรงค์เผยแพร่ความรู้การเลือกตั้ง ให้กับกระทรวงสาธารณสุขมีภารกิจการขนส่งบัตรเลือกตั้งวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้ง แจ้งเจ้าบ้านและก็อื่นๆให้กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับ เนื่องจากอายุของสภาผู้แทนราษฎร จะสิ้นสุดลงในวันที่ยี่สิบสามมกราคมอ่าขออภัยครับบ่แม่นยี่สิบสามมกราคมยี่สิบสามมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ และการคณะกรรมการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งนี่จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสสหรือว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปภายในสี่สิบห้ามื้อ นับ แต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรสิ้นอายุนะครับเอาการคาดว่าการเลือกตั้งสสเทื่อนี้จะใส่งบประมาณอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทโอ้ยบ่แม่นน้อยๆเด้อเงินงบประมาณ ที่จะเอามาใส่ในการเลือกตั้งสสนะครับ